ดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับผม สวัสดีครับแม่แม่ครับผม ได้เวลาแล้วพาชายมา กินหญ้าแล้วครับผม พาชายมาเลี้ยง กินหญ้านะครับผม หญ้าโดยธรรมชาติมาชายมา เอา โอ้หญ้าเยอะๆเลยชาย ชายน้อยนะครับผม ช้างน้อยอารมณ์ดีนะครับผมสำหรับชายนะครับผม เป็นช้างน้อยอารมณ์ดีนะครับผม โอ้กินหญ้าคำใหญ่แท้ชาย ชายพล หรือถุงทองของเรานั่นเองครับผม ถอย ปล่อยทานหญ้าก่อนเนาะ หญ้าสวยมากเลย <coughs> วันนี้มีคนมาถามซื้อชายนะครับผมวันนี้มีคนมาถามซื้อชัยพล หรือน้องถุงทองของเรานะครับผม เขาให้ราคา90นะครับผมเขาว่า ขายไปซื้อถุงเงินมาโอ้ เขาบอกคุณตานะครับผมเขาโทรมานะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับเขาจะขอซื้อกลับคืนนะครับผม แต่คุณตาตอบไปแล้วนะครับว่า คงไม่ขายนะครับผมก็จะไม่ขายนะครับ เขาจะซื้อไปอยู่ที่ไหนเนาะที่วัดหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่า เขาดูแล้วเห็นน้องนิสัยดีเนาะน้องชัยพล หรือถุงทองของเรานะครับผมเพราะว่านิสัยดีเขาอยากซื้อไปอยู่ที่วัดแล้วก็ เขาอยากจะซื้อกลับไปอยู่ที่วัดนะครับผม คุณตาตอบแล้วนะครับผมไม่ได้ขายนะครับผมเขาบอกว่า ขายไปแล้วก็ไปซื้อถุงเงินมาเขาบอกงั้น <laughs> จะได้คะแนนตื่มกันเนาะเขาให้คะแนนเขาให้ราคา90นะครับ900,000นะครับผม คุณตายังไม่ขายนะครับผมไม่ขายนะครับก็จะเก็บไว้รอถุงเงินนะครับ จะเก็บไว้รอพี่ถุงเงินนะครับมาอยู่มาก็มานะครับผม ก็คงจะไม่ขายทั้งสองเชือกนะครับผม ก็คงจะไม่ขายทั้งสองเชือกเลย ถ้าได้มานะครับผมถ้าได้เนาะพี่ถุงเงินมาก็ ตอนนี้คะแนนของเราก็ได้เยอะแล้วนะครับ28,000แล้วนะครับผม28,000แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวคุณตาจะไลฟ์อยู่นะครับผมจะไลฟ์หาคะแนนนะครับผม จะได้ไปมัดจำพี่ถุงเงินนะครับมาอยู่ กับถุงทองนะครับ คงไม่ได้ขายนะครับยัง น้องถุงเงินเป็นช้างที่อารมณ์ดีมากนะครับโอ้น้องถุงทองนี่เป็นช้างที่อารมณ์ดีมากนะครับ ผู้หญิงจับก็ได้นะครับ คุณยายแกจับก็ได้นะไม่เป็นไรไม่ดุ นิสัยดีมากเลยนะครับสำหรับน้องถุงทองของเรา คุณตาว่าเสียดายไม่ขายหรอกครับ เพราะว่าน้องถุงทองเขานิสัยดีมาก เป็นช้างที่นิสัยดีมากนะครับผม แล้วก็ ก็เลยอยากเอาไว้รอพี่ถุงเงินนะครับผม พี่ถุงเงินของเราก็มาเนาะถุงเงินถุงทองเนาะคุณตาอยากให้อยู่คู่กันนะครับผม ถุงเงินกับถุงทอง จะได้อยู่ด้วยกันมีเพื่อนนะครับผมคุณตาก็จะอด เก็บออมนะครับผมก็จะเก็บออมคะแนนนะครับผม จะเก็บออมคะแนนนะครับก็ยังดีนะครับที่ ก็เขาให้เรา ผ่อนนะครับเพื่อความสะดวกนะครับคุณตาก็จะเร่งหาคะแนนหน่อยนะครับเพื่อไปมัดจำนะครับผม ได้ยินข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะครับผมก็เลยอยาก จะไปมัดจำนะครับผมให้แน่นอนนะครับผมให้แน่นอน ก็เป็นการแน่นอนด้วยนะครับผม ดูนะครับใบหูเขาวีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับสำหรับชัยภูมิของเรา ใบหูนี่วีเขาวีปุ๊บปั๊บปั๊บพ่อไม่ขายครับ พ่อไม่ขายหนูแล้วนะถุงทอง มีคนมาให้อยู่แต่พ่อไม่ขายนะครับถุงทอง พ่อจะเก็บหนูไว้รอพี่ถุงเงิน สงสารแล้วจะเอาไว้เป็นช้างของแม่แม่ FC ของเราดีกว่าถุงทอง คุณตาคงไม่ขายนะครับให้เท่าไหร่ก็ยังอันนี้ก็คงยังไม่ขายนะครับ เพราะว่าอยากเก็บไว้อยู่เนาะถุงทองน้อยสงสารนะครับ ซื้อไปไม่รู้บางคนก็ไม่รู้จะเลี้ยงดีไหมเนาะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงดีไหม ก็เราได้เลี้ยงแล้วก็ผูกพันเนาะ ไม่ว่าแต่ใครนะครับทุกท่านนะครับผมเลี้ยงช้างได้เลี้ยงแล้วเหมือนเราได้ รู้หลายเชือกนะครับก็มี หลายๆเชือกเนาะที่เลี้ยงช้างแล้วเจ้าของเขาพากลับ นะครับผมก็หลายๆเชือกนะครับเราก็ รักน้องเขาก็คนเลี้ยงเขาก็รักนะครับทุกเชือกนะครับไม่ใช่ว่า จะเป็นของใครนะครับที่เราได้ลงมือเลี้ยงแล้วก็ต้องรักนะครับ นี่นะครับผมอย่างชายนี่เขาก็มาขอแล้วนะครับเราไม่ปล่อยนะครับผม เราไม่ปล่อยนะชาย ให้อยู่คู่กันกับคุณตา ไปจนแก่จนเฒ่าเนาะ ให้เป็นบุญบารมีของคุณตาถุงเงินถุงทอง ก็จะเก็บไว้ก่อน หล่อนะนี่มีคนมาสนใจด้วยนะนี่หล่อนะนี่ ชายพล หล่อนะนี่มีคนมาสนใจด้วย มีคนมาถามด้วย มีคนมาถามซื้อด้วยนะนี่ชาย รูปหล่อมาก คุณตาว่าน้องชัยพลนี่หายากครับเป็นช้างเพศผู้แต่นิสัย เขาเหมือนผู้หญิงนะครับผมเหมือนผู้หญิงนิสัยเขา อ๋อ นิสัยเขาเหมือนผู้หญิงเลยนะครับผม นิสัยไม่ดุนะครับผมนิสัยดีใจดีอารมณ์ดีนะครับผม นิสัยดีอารมณ์ดีนะครับผมนี่ คุณตาเลี้ยงก็รักเนาะคุณยายแกยิ่งรักนะชายพลนี่หรือถุงทองของเรา คุณยายแกรักมากเลย แกว่าโอ้ไม่อยากจะขายหรอกไม่ยังไม่ขายนะ ก็อยากเก็บไว้ก่อนนะ ก็อยากเก็บไว้อยู่ เป็น คู่น้องถุงเงินเราเนาะเอาถุงทองเนาะ รอก่อนดูสิ น่ารักมากเจ้าถุงทองน้อย เป็นช้างที่เชื่องมากเลยนะนี่ ปล่อยโซ่เลยนะครับผมไม่ได้ใส่โซ่นะ ถุงทองเนี่ยเป็น เขาจะไม่ค่อยดื้อนะครับผม เขานิสัยดีนะครับผม คุณตายอมรับเลยว่า ถุงทองนี่นิสัยดีมากคุณตาเคยเลี้ยงมาหลายเชือกนะครับผม อย่างน้อยๆก็ อย่างถ้าเราล่ามไว้นะครับเขาก็จะรู้จักไล่คนนะ ถ้าไม่มีฟานอยู่เนี่ยเขาก็จะไล่นะ แต่ถุงทองเรานี่ไม่มีฟานอยู่ ก็ ไม่มีอันตรายจริงๆยอมรับเลยว่าไม่มีอันตราย ดีเงียบ ถุงทองรูปหล่อดูสิ ดูสิเจ้าชายหันก้นให้คุณตาด้วย หันก้นให้เราด้วย ไม่ขายหรอกครับคุณตาไม่ขายหนูหรอกครับมานี่มามาลูกมา มาลูกมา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 เบนมาเบนมา เวนามา ใช่ เบนมา แฮ่มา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  ถอยหลังเลยถอยหลังถอยสวัสดีครับ FC ก็ลูกสวัสดีครับก่อน ดูสิ เรียกก็ง่าย ดูสิเรียกก็ง่ายนู่นไปแล้วไปแล้ว นู่น กลัวบังคับหรือเปล่านี่หนีแล้วนู่นไปกินหญ้าอยู่คนเดียวนู่น ชายของเรา หรือถุงทองนะครับ ตายัง กังวลอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับถุงเงินนะครับ ก็อยากจะไปมัดจำไวๆเหมือนกันนะครับผม แต่ยังรอคะแนนก่อนเนาะ น่าจะ ไม่ได้คะแนนครบนะครับก็คงจะได้ไปนะครับ ก็กังวลบางทีก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะ เห็นเขาประกาศ กันเหมือนกันนะ หรือยังไงนี่แหละเพราะว่าเรายังไม่ทำสัญญานะ มันก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน ครับมันก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็รอก่อนนะครับ ถ้าเราได้ทำสัญญาเสร็จแล้วสบายใจได้เลยครับแม่ๆ ก็สบายใจนะครับ ก็คนที่เขาโทรมา หาน้องถุงเงินนะครับโอ้ถุงทองนะครับ ที่ว่าเขาให้900,000คะแนนนะครับ น้องถุงทองนะครับ ผม ตัวเล็กนี่แหละครับ ผมไอ ตัวเล็กนี่เขาให้900,000คะแนนเขายังรู้เลยว่าถุงเงินจะขาย แล้วคุณตาจะซื้อกลับคืนทำไมไม่ขายตัวนี้900,000คะแนนแล้วก็ไปเพิ่มเอาถุงเงินมาเขายังรู้ด้วยนะครับ ผมคนที่เขาจะซื้อนะครับ คุณตาก็เลยบอกเขาไปว่า คงยังไม่ขายนะถุงทองนี่ยังจะไม่ขายเพราะว่าได้คุยกับแม่แม่ FC แล้ว ว่าเราจะไม่ขายเราจะเอาไว้ทั้งสองเชือกทั้งถุงเงินทั้งถุงทองนะครับ ถ้าถุงเงินคุณตาก็อยากจะไปมัดจำไวๆนะครับ ได้ยินแว่วๆอย่างนี้คนก็ใจหายๆเหมือนกันนะ ได้อ้าวเขาคุยกับเราไว้แล้วนี่ <laughs> แต่เขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็ รอคะแนนนะครับ รอคะแนน เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปนะครับ รอคะแนนเต็ม50,000คะแนนนะครับ แล้วถึงจะได้ขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้ก็ได้28,000แล้วนะครับ ผม28,000แล้วนะครับ ก็อีก 22,000เฮ้ย28,500คะแนนก็เหลืออยู่ 21,500คะแนนนะครับ ก็น่าจะสิ้นเดือนน่าจะได้นะ ครับผม แต่ไม่ก็ยังไม่รู้เนาะว่าจะได้แค่ไหนเนาะ ครับผม ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับ ฝาก